เรามาดูดวงรายวันของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ประจำวันที่ 6 สิงหาคม 2566 นะคะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์วันนี้นะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์วันนี้นะคะ โชคลาภเด่นมากนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้โชคได้ลาภนะ ช่วงนี้นะคะ จะมีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภนะคะ จะมีสิ่งดีๆเข้ามา มีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลืออุปถัมภ์เรื่องการงานนะคะ มีคนคอยช่วยเหลือนะคะ ช่วงนี้นะคะต้องระวังในเรื่องของอารมณ์นิดนึงนะคะ ระวังในเรื่องของอารมณ์คำพูดอย่างหงุดหงิด อย่าตัดสินใจอะไรด้วยอารมณ์นะคะ ช่วงนี้นอนไม่ค่อยหลับคิดมากคิดเยอะนะคะ มีเรื่องกังวลใจนะคะ นอนหลับบางคนฝันร้ายนะคะ บางคนฝันร้าย หลายคนนะคะ มีการวางแผนอยากจะไปไหว้พระทำบุญหรือขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ในช่วงนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคนะคะ ใครที่คิดเรื่องงานนะคะ ใครที่อยาก เปลี่ยนงานมีโอกาสได้งานใหม่นะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือเลขที่บ้าน เลขที่บ้านแล้วก็เลขที่คุณฝันให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีแดง สีแดง สีเขียว สีเหลืองให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ 1 111 นะคะ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ